สวัสดีครับผมพอร์ตรายการ Sep Khao Kon Trade ขอนำเสนอข่าวที่น่าสนใจเชิญติดตามได้เลยครับ
สัปดาห์หน้าตลาดหุ้นสหรัฐจะเป็นยังไง มาดูกันครับว่ามีปัจจัยสำคัญอะไรบ้างที่ต้องจับตาดูกันแบบห้ามกระพริบตาเลย ก็มีอยู่ สาม เรื่องหลักๆ เลยครับ ที่จะมากำหนดทิศทางตลาดในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ หนึ่ง เลยคือเรื่องผลประกอบการของบริษัทใหญ่ ๆ สอง คือความวุ่นวายทางการเมืองที่วอชิงตัน และ สาม คือการตัดสินใจครั้งสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปทีละเรื่องเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลย นั่นก็คือฤดูประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ สาม นั่นเองครับ ที่เหล่าบริษัทเบิ่มๆในอเมริกากำลังจะทยอยประกาศตัวเลขกันออกมาแล้ว แล้วภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าดูดีเลยทีเดียว นักวิเคราะห์เขาคาดกันว่ากำไรของบริษัทในดัชนี S&P ห้าร้อย น่าจะโตขึ้นถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่แข็งแกร่งมากๆเลย แล้วที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ เท่าที่ประกาศออกมาจนถึงตอนนี้นะครับ บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยทำผลงานได้ดีเกินคาดไปอีก แถมยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะได้เห็นผลประกอบการจากบริษัท big name ในแทบทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง tech อย่าง Tesla Apple หรือจะข้ามไปฝั่งการเงินอย่าง Visa ไปจนถึงอุตสาหกรรมหนักอย่าง Boeing ซึ่งแน่นอนว่าตัวเลขของบริษัทพวกนี้เนี่ยสามารถเขย่าตลาดโดยรวมได้สบายๆเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ว่าเรื่องผลประกอบการจะดูดีมีอนาคตขนาดไหน แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ด้านเดียวครับ เพราะตอนนี้เนี่ยตลาดกำลังเจอกับ อืม เหมือนมีเมฆหมอกของความไม่แน่นอนทางการเมืองเข้ามาบดบังอยู่ และนี่ก็คือประเด็นที่ สอง ของเราครับ ความไม่แน่นอนที่ว่าเนี่ยมันมาจากวอชิงตันโดยตรงเลย โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เรียกว่า government shutdown ที่ดูเหมือนว่าจะยังยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้น ตอนนี้นะครับสถานการณ์ government shutdown เนี่ยลากยาวเข้าสู่สัปดาห์ที่ สอง แล้ว แล้วถึงแม้ว่าวุฒิสภาจะกลับมาประชุมกันในวันจันทร์หน้านะครับ แต่ดูทรงแล้วสถานการณ์ก็ยังคงติดหล่มอยู่เลยครับ คือยังไม่มีความคืบหน้าที่สำคัญสำคัญให้เห็นเลย การที่มันยังไม่มีทางออกที่ชัดเจนแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างความเสี่ยงและความกังวลให้กับตลาด คือต่อให้ข่าวเรื่องผลประกอบการจะดีแค่ไหน แต่พอเจอเรื่องนี้เข้าไป มันก็อาจจะถูกบดบังไปหมดเลยก็ได้ และท่ามกลางความไม่แน่นอนแบบนี้เองครับ ทุกสายตาก็เลยต้องหันไปจับจ้องที่ปัจจัยที่ สาม นั่นก็คือการตัดสินใจครั้งต่อไปของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเฟดนั่นเอง ซึ่งทางเฟดเขาจะมีการประชุมกัน สอง วันเต็ม ๆ เลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ แล้วเรื่องที่ตลาดคาดการณ์กันแบบเรียกว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือเฟดเนี่ยจะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ คำถามคือ แล้วทำไมถึงต้องลดดอกเบี้ยล่ะ เหตุผลหลักๆ ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยหนุนเรื่องการจ้างงานครับ เพราะช่วงหลังมานี้เริ่มมีสัญญาณออกมาแล้วว่า ตลาดแรงงานเอ่อเริ่มจะชะลอตัวลง โอเค ทีนี้พอเราเอาทั้ง สาม ปัจจัยนี้มาร้อยเรียงเข้าด้วยกันแล้ว ภาพรวมของสัปดาห์หน้ามันจะเป็นยังไง เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ต้องจับตาดูกันอีกทีนะครับ ถ้าให้สรุปแบบสั้นๆ เลยนะ มันเหมือนกับเรากำลังดูการชักเย่อกันอยู่เลยครับ ระหว่างสองขั้วที่ตรงข้ามกันเลย ด้านหนึ่งเนี่ยคือปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่ออกมาแข็งแกร่งมากๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความไม่แน่นอนทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจที่กดดันอยู่ และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่สุดสำหรับสัปดาห์ข้างหน้าเลย ว่าระหว่างพลังบวกจากผลประกอบการ กับพลังลบจากความไม่แน่นอนทางการเมือง สุดท้ายแล้ว ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะ